นี้เราก็จะมา
ชุดหน่อยเบอร์12
สอนทำเครื่องเล่น
โรงงานเครื่อง
นี้กันนะครับ นี่แบบนี้เลย จรวดไม่เกี่ยว จะรีวิวให้ดูนะครับ กระเด็นไปแบบนี้นะครับ ถ้าสีขาวนี่จะมันมากนะครับ ไปได้ไกลอีกด้วย มาเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่า ตอนแรกเราก็จะใช้บล็อกอะไรก็ได้นะครับ ต่อขึ้นไป ประมาณ 5 บล็อกนะครับ สองด้านเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะทำออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็ ติดไว้แบบนี้เลยนะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็หาบล็อกอะไรมาก็ได้ เอาไปติดไว้ ผมจะใช้เป็นบล็อก บล็อก โล เฮ้ย อยู่ไหนอะ โลหะแล้วกันนะครับ ลากไกลไปหน่อย เราก็จะ ลาก แล้วก็เอาทำยาว หน่อยๆนะครับ นี่นะครับ แบบนี้ เราจะเริ่มทำใหม่เลยดีกว่า ลากมา2ครั้ง ลากไป 5 ครั้ง 2ครั้ง 2ครั้ง ก็วาง <coughs> อีกบล็อกหนึ่ง ตรงนี้ แล้วก็ลากไป แล้วก็มาทำอีกด้านหนึ่ง ทำแบบนี้มันครบ4ด้านนะครับ นี่นะครับ ครบ4ด้านแล้ว แล้วเราก็ ไปหาบล็อกกาวมา แบบนี้นะ บล็อกกาวความแข็งแรง แล้วก็ ถ้าอยากจะเล่นหลายๆคนก็วางไป เยอะๆนะ แล้วก็วาง เยอะๆแบบนี้ แล้วก็ไปหาปุ่ม เอามาไว้ตรงนี้นี่ แบบนี้เสร็จ เราก็ไปหาไอพ่นที่เรามี เอาไว้ตรงนี้นะ ตรงนี้ครับ เอาไปวางไว้ ทำไมผมวางไม่ได้นะ โอ้ยบานต่อไปเลย นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ อยู่ไปเลย เฮ้ย แล้วทีนี้เราก็จะมาสร้าง ที่กั้น ที่มันไม่เลยไปนะ ที่บล็อกโลหะ นี่ครับ922แล้วก็วางตรงนี้บล็อก แล้วก็เอาตลับเมตรมา ใครไม่มีตลับเมตรเอา เรียกว่าอะไร ใช้บล็อก วางไปเรื่อยๆนะครับให้มันตรง กัน นี่แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ปิวไปเลย แค่นี้ก็มีเพียงแค่นี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ